ผู้นายเอาโลสีอะไรนี่
สีดำครับ
โลสีดำสีลวดเดิมใช่ไหม และยางนอกยางในล่ะ
เอายางเล็กครับ
ยางเล็กกว่านี้เนาะโอเค อยู่บ้านไหนกัน โคกนัง โอเคเดี๋ยวจัดให้ สีลวดเอาอันเดิมอ่าเดี๋ยวให้ช่างทีนกับช่างตาลถอดให้ อันนี้ออกจากโชว์รูมแล้วมาเลยใช่ไหม ใช่ไหมเด็กๆ <laughs> ขี่ตรงมานี่เลย ดาวเท่าไหร่เนี่ย ดาวเท่าไหร่นะ ไม่ไม่ดาวดาวเท่าไหร่ ดาวหมื่นหนึ่งโอ้ยสวยเว้ยสีดำเวฟร้อยสิบไอปีสองพันสิบเก้า ตัวใหม่ล่าสุด อ่ะทีมช่วยถอดมาหน่อยเอาซีเดิมเนอะ เออซีเดิมเดี๋ยวถอดแป๊บหนึ่ง ใหม่กริบเลย นางเอานายเอายางเบอร์อะไร สำหรับขอบล้อก็เอาฟาคอนสีดำ ฟาคอนสีดำ หนึ่งคู่ อ่า อ่ะขอบล้อฟาคอนสีดำคู่หนึ่ง แล้วก็ยาง เอาของคาเมล ซี เอ็ม เก้า ลายวิง ห้าสิบทับร้อยสิบเจ็ด เอาสองเส้น ใส่ยางลายนี้ อ่ายางในสองร้อยสิบเจ็ด สองเส้น สีลวดเอาตัวเดิมนะครับ อ่าเอาสีเดิมนะ พากันงัดยางออกมา เครื่องมือในการถอดซี่ เด็กๆใครเป็นคนมาออกให้นี่แม่หรือพ่อ นี่ เออ ศูนย์กิโลศูนย์ศูนย์ศูนย์ ยี่สิบกิโล ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์สี่ ยี่สิบกิโลนะฮะ ตามซีลวดเดิมถอดยากไหมนี่
ไม่ยากครับ
ไอ้ทินโลน่าถอดยากไหมทิน อ่าไม่ยากหรอกเพราะว่ารถใหม่เอี่ยมไม่กริปเลย ซีลวดตัวเดิมนะฮะตัวนี้ น้องๆเขาเลือกใช้ซี่ตัวเดิมนะฮะ เพราะว่าเป็นซี่แท้นะฮะที่ติดมากับรถนะครับ เหนียวแข็งแรงทนทานนะครับ และที่สำคัญนะครับก็ไม่ขึ้นสนิมด้วยนะฮะ คาเมล วิ่งห้าสิบทับร้อยสิบเจ็ด ยางห้าสิบทับร้อยสิบเจ็ดมันพอดีนะ พูดถึงเนาะมันก็ไม่เล็กไม่ใหญ่แต่ถ้าจะใส่ให้รับน้ำหนักกว่านี้หน่อยก็หกสิบทับร้อยสิบเจ็ดก็ได้สำหรับลายวินใช่ไหมทีน เด็กๆมันใช้ซี่เก่ามันก็ทนนะเนาะ ซี่นี้มันยืดหยุ่นดีเด้มันของทีนใส่อะ อันนี้ก็ล้อจากน้องๆทางบ้านนะฮะเอามาให้ตั้งนะครับ ส่งล้อมาให้ตั้ง แล้วก็ใส่ขอบล้อฟาคอนสีแดงยกขอบนะครับตัวนี้ เฮ้ยเด็กๆบังโซ่ถอดไหมเนี่ย อ่ะ เสร็จหรือยัง เด็กๆอันนี้ ให้น้ำไหมนี่ <laughs> เออคิดว่าให้แล้วเสร็จโจรเลยนะนี่ อ่านี่เขาใส่ให้เรียบร้อยแล้วเด้อ ยางนี่แทบแบบอือหือ ไม่กริบเลยไม่กริบเลย ยี่สิบกิโล
อยากจะขอบคุณพระจันทร์กับแสงดาวที่นำส่องขอบคุณทั้งเดือนและดาวที่ส่องทางให้ฉันมองสัญญานะครับวันนี้จะไม่ไปไหนไม่หายไปโลกนี้ขอแค่มีเธอนำทางให้ฉันแทนแสงไฟ ช่วงเวลาจากนี้จะมีแต่เธอจงเชื่อใจ อยากจะดูแลในตอนที่ฉันยังหายใจไอ้ไอ้เรื่องอดีตจะไม่ต้องฟัง แค่มีเธอกับฉันก้าวผ่านเรื่องราวเหล่านั้น เธอไม่ต้องไปจำไอ้เรื่องเก่าๆมันไม่สำคัญเดี๋ยวว่ามันจะทำเราพังและเธอไม่ต้องห่วงฉันรักกันด้วยใจไม่ใช่กระตังอยู่ด้วยกันเป็นคู่ขนานตื่นมาเจอหน้ากันทุกวันแก้วแหวนเงินทองมันไม่สำคัญเลยเธอ ถึงไม่เจอคนที่ดีคนที่สวยกว่าเธอแต่สัญญาว่าจะไม่หลงไหลจะรักเธอให้มากมากกว่าวันที่แรกเจอจะดูแลเธอจนวันอายุของใครเพราะจะไม่มีใครมาตัดเราได้ถ้าเกิดว่าเรามันไม่ขาดกันคำพูดซ้ำๆที่มันอาจจะดูง่ายแต่ถ้าให้หยุดรักคงไม่มีวันขอบคุณพระจันทร์กับแสงดาวที่นำส่องขอบคุณทั้งเดือนและดาวที่ส่องทางให้ฉันมองสัญญานะครับวันนี้จะไม่ไปไหนไม่หายไป ตรงนี้ขอแค่มีเธอนำทางให้ฉันฉันแสงไฟ ช่วงเวลาจากนี้จะมีแต่เธอจงเชื่อใจ อยากจะดูแลในตอนที่ฉันยังหายใจ